สปอร์ตหรูคูเป้วันนี้พามาพบกับ MG นะคะทรงสปอร์ตเลขไมล์2,000 กิโลเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้นักสื่อนะคะ พามาพบกับนี่เลยนะ ลูกค้าเจ้าตัว MG5 นะคะ MG5 นั่นเอง คันนี้นะคะ ป้ายแดงขาย 500,000 กว่า เราไม่ขายนะคะ ไมล์2,000 กิโลเอาไปเลยราคา 379,000 บาท กับค่างวดตลอดสัญญาคันนี้ 6,300 บาทเท่านั้นมาดูรถเลยนะ คันนี้เป็นสีดำรถเพิ่งเข้านะคะ ทรงสวยมาก ไม่แตกไม่บุบไม่ชนนะคะ ดูตั้งแต่หน้าห้องเครื่องเลย หน้าห้องเครื่องนะคะคันนี้น็อตเดิมๆไม่มีการแกะการถอดคานหน้าเดิมๆนะ เครื่อง4สูบนะจ๊ะคันนี้แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้เลย ถัดมานะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็แม็กนะคะแม็กอลลอยแม็กสวยมากพี่ขาไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่มแล้วคันนี้กินใจแล้วนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ แล้วก็นี่เลยนะคะ จะเรียกว่าอะไรดี ตรงคิ้วกันศาสตร์เขานะ แต่งมาเป็นโครเมียมหล่อๆเลยนะคะ ภายในได้กระจกไฟฟ้านะคะคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไมล์20,000 มีจอเชื่อมต่อบลูทูธได้ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นกล้องถอยเพราะว่าคันนี้เป็นตัว C เนาะปุ่ม push start นะคะ start stop engine นะ คันนี้ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ มาเขาเรียกอะไรนะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะสำหรับ MG รุ่นนี้นะ เย็นเร็วเย็นแรงนะคะ ท้ายเดิมๆลูกค้า ความเขาเรียกว่าอะไรนะ คันนี้จะเป็นปั๊มลมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด 3 จุด นี่คู่มือจะอยู่ในนี้นะคะ ดูตามนี้ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋า สำหรับ FC ท่านไหนอยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานในเมืองผ่อนถูกๆ ราคาไม่แพงคันนี้ 6,300 ใครสนใจบันทึกไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างต่างจังหวัดเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า